ทีนี้กลับมาที่ประเทศไทยกันบ้างนะคะที่คุณปิงเกริ่นไปแล้วรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายท้ายที่สุดเริ่มแล้วนะคุณผู้ชมถือว่าเป็นข่าวดีนะใครที่ใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีแดงและสายสีม่วงบางจุดนะคะมาดูรายละเอียดกันหน่อยเมื่อวานนี้คุณคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงรายละเอียดหลังจากที่ครม.มีมติอนุมัติมาตรการอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายเพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนรายละเอียดที่บอกบางจุดนะคะเป็นแบบนี้คุณผู้ชมสายสีแดง 20 บาทเพียงแค่เฉพาะสายนครวิถีกรุงเทพอภิวัฒน์ถึงตลิ่งชันแล้วก็อีกหนึ่งสายก็คือศรีรัตยากรุงเทพอภิวัฒน์รังสิตนะคะยาวไปจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนะคะในขณะเดียวกันสายสีม่วงกันบ้างค่ะสายฉลองรัชธรรม20 บาทตลอดสายจนถึง 30 พฤศจิกายนเหมือนกันและหลังจากนี้อาจจะมี 20 บาทตลอดสายในจุดอื่นๆด้วยเพราะรัฐบาลบอกว่ากระทรวงคมนาคมเองก็มีการประเมินผลการดำเนินงานเดี๋ยวจะพิจารณาจากปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นปริมาณผู้โดยสารแล้วก็รายได้ซึ่งอาจจะส่งผลต่อภาระการชดเชยจากภาครัฐและคำนึงถึงความสะดวกสบายในการเดินทางและก็การช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางของประชาชนเพื่อใช้ประกอบการพิจารณาดำเนินมาตรการดังกล่าวในปีถัดๆไปด้วยนะคะ
ทีนี้นายกเศรษฐาก็บอกเลยว่าส่วนตัวรู้สึกดีใจนะครับที่หลายคนมองว่านโยบายนี้อย่างน้อยก็เริ่มต้นก่อนได้อาจจะไม่ได้ทั้งหมดแต่ก็ถือว่าเร็วกว่ากำหนดณวันนี้อะไรทำได้ก่อนเพื่อให้ประชาชนได้ใช้รถไฟฟ้าในราคาที่เหมาะสมส่วนสายอื่นก็กำลังศึกษาอยู่ครับ
รถไฟฟ้าที่รถที่20 บาทใช่ไหมครับสายสีแดงกับสายสีม่วง นะครับก็เริ่มต้นรู้สึกพรุ่งนี้หรือคืนนี้เที่ยงคืนอะไรสักอย่างไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวท่านสุริยะแถลงเองดีกว่านะครับอะไรทำได้ทำก่อนสายไหนทำได้ทำก่อน 11 โมงนี้นะครับก็จุดใหญ่คือว่า20 บาทอะนะครับก็ประชาชนก็ได้ประโยชน์นะครับอะไรทำได้เราทำก่อน ก็แล้วแต่คนมองครับท่านมองอย่างนี้ผมก็ดีใจนะครับเพราะว่า บางคนก็บอกว่าก็ยังไม่ได้ทั้งหมดนะครับวันนี้ก็ทำได้ทำก่อนนะครับก็ถือว่าเร็วกว่า แต่บางคนอาจจะมีความคาดหวังว่าต้องทำทั้งหมดทุกอย่างในเวลาเดียวกันวันนี้ก็ทำได้แค่นี้ก็ทำก่อนประกาศก่อนพี่น้องจะได้ใช้ก่อนในอัตราที่เหมาะสม
ในขณะเดียวกันประเด็นเรื่องของรถไฟฟ้า 20 บาทก็มีมุมมองที่น่าสนใจออกมาของท่านนี้โพสต์ Facebook นะคะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ดร.สามารถราชพลสิทธิ์แล้วก็เป็นผู้ชำนาญด้านโครงการและแผนแม่บทระบบขนส่งมวลชนและท่าอากาศยานโพสต์มุมมองไว้น่าสนใจเกี่ยวกับประเด็น 20 บาทตลอดสายนี่แหละค่ะโดยทางด้านของดร.สามารถบอกเลยว่าเริ่มไปแล้วสายสีแดงและสายสีม่วงที่เคยโพสต์ไว้ก่อนหน้านี้สองสายนี้เป็นการลงทุนโดยภาครัฐทั้งหมดสามารถเริ่มได้ทันทีเริ่มวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาก็ได้ไม่ต้องรอถึงปีใหม่ตามที่เคยบอกเอาไว้แต่ในที่สุดก็สามารถเริ่มได้นะคะหลังจากที่พูดเอาไว้แค่2 สัปดาห์แต่ที่น่าจับตาดร.สามารถชวนมองต่อไปว่าจะมีผู้โดยสารเพิ่มขึ้นหรือเปล่ามีหลายประเด็นเลยนะคะอย่างข้อทักท้วงที่ถูกแก้ไข ก่อนหน้านี้ดร.สามารถบอกว่าแสดงความห่วงใยต่อนโยบายนี้ในกรณีที่ผู้โดยสารเคยจ่ายค่าโดยสารต่ำกว่า 20 บาทตลอดสายถ้าให้จ่ายเป็น 20 บาทตลอดสายย่อมมีคนไม่พอใจควรให้จ่ายในอัตราเดิมในที่สุดกระทรวงคมนาคมเองก็เห็นด้วยให้ผู้โดยสารที่จ่ายต่ำกว่า 20 บาทจ่ายอัตราเดิมไปเลยเช่นจากสถานีวัดเสมียนนารีไปบางเขนเคยจ่าย 14 บาทก็จ่าย 14 บาทเท่าเดิมเนี่ยนะคะแต่ดร.สามารถบอกเคยเสนอแนะไปว่ากระทรวงคมนาคมเองก็จะต้องกำหนดระยะเวลาที่ผู้โดยสารสามารถใช้ตั๋ว 20 บาทตลอดสายได้นะอย่างเช่นกำหนดกรอบไว้ไม่เกิน 2 ชั่วโมงเพราะถ้าเกิดไม่กำหนดนะคะอาจจะมีผู้โดยสารบางคนใช้รถไฟฟ้าเกินความจำเป็นซึ่งประเด็นนี้ดร.สามารถบอกว่าก็ยังไม่เห็นรายละเอียดที่ชัดเจนจากกระทรวงคมนาคมประเด็นต่อมายังไม่ทันลดเหลือ 20 บาทตลอดสายรถไฟฟ้า 2 สายนี้ก็ดูเหมือนว่าจะขาดทุนมากถึงวันละเกือบ 7 ล้านบาทแล้วต่อไปอาจจะขาดทุนหนักเริ่มเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเดิมทีเก็บค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีแดงช่วงบางซื่อรังสิตบางซื่อตลิ่งชันอยู่ที่เรทประมาณ 12-42 บาททางด้านดร.สามารถบอกก็พบว่าขาดทุนแล้วนะคะประมาณ 700,000 บาทในขณะที่เก็บค่าโดยสารสายสีม่วงอะค่ะช่วงคลองบางไผ่ 17-42 บาทก็ขาดทุนแล้ววันละ 6 ล้านบาท2สายไปบวกลบกันนะคุณผู้ชมขาดทุนวันหนึ่งเนี่ย6,700,000 บาทนะคะซึ่งดร.สามารถบอกว่าหลังจากลดค่าโดยสารเหลือ 20 บาทแล้วเนี่ยผู้โดยสารรถไฟฟ้าสายสีแดงและสายสีม่วงจะเพิ่มขึ้นแต่น่าจะไม่มากเพราะว่าหากจะต้องเปลี่ยนไปใช้รถไฟฟ้าสายอื่นอาจจะต้องจ่ายค่าโดยสารเพิ่มขึ้นตามอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายนั้นไม่ใช่จ่าย 20 บาทเพียงครั้งเดียวเมื่อผู้โดยสารเพิ่มขึ้นไม่เยอะทีนี้ก็จะทำให้รถไฟฟ้า2สายนี้ค่ะขาดทุนหนักขึ้นแน่นอนแล้วอีกไม่นานก็จะรู้ว่าจะขาดทุนเพิ่มขึ้นไปอีกจาก 6,700,000 บาทเป็นเท่าไหร่กันแน่แล้วประเด็นสุดท้ายที่ดร.สามารถทิ้งท้ายไว้ก็คือกระทรวงคมนาคมจะลดการขาดทุนได้อย่างไรการนำภาษีของคนทั้งประเทศมาอุ้มผู้โดยสารรถไฟฟ้าในกรุงเทพเพื่อสร้างคะแนนนิยมให้กับผู้ใช้นโยบายไม่ใช่เป็นเรื่องยากหรือต้องใช้ฝีมือแต่ถ้าเกิดเป็นนโยบายที่ผู้โดยสารและประเทศชาติได้ประโยชน์ในขณะเดียวกันสามารถลดการขาดทุนลงได้นั่นแหละดร.สามารถบอกว่าถึงจะเป็นฝีมืออย่างแท้จริงนะคะ
ทีนี้มาดูมุมมองของอีกหนึ่งท่านคืออาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรนะครับก็แสดงความวิตกกังวลเรื่องของตัวเลขขาดทุนว่าอาจจะเป็นหนี้สะสมหรือไม่นะครับทางอาจารย์สมชัยเนี่ยโพสต์เอาไว้แบบนี้นะครับว่าตัวเองเคยชมคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีคมนาคมไปแล้วรอบหนึ่งว่าเป็น MVP ของการแถลงนโยบายจากการที่บอกว่าจะลดราคารถไฟฟ้า2สายให้เหลือ20 บาทภายใน3เดือนถึงแม้ว่าในเอกสารนโยบายไม่มีการระบุเรื่องดังกล่าวเอาไว้ผ่านมาแค่เดือนเดียวจากวันแถลงนโยบายรถไฟฟ้า2สายก็ลดราคาตามที่แถลงอาจารย์สมชัยก็บอกต้องให้เครดิตคุณสุริยะเป็นรัฐมนตรีที่มีผลงานมากที่สุดอีกรอบหนึ่งอย่างไรก็ตามความโปร่งใสในการดำเนินนโยบายดังกล่าวควรจะชี้แจงต่อประชาชนด้วย โดยบอกว่าทราบว่ารถไฟฟ้า2สายดังกล่าวปัจจุบันขาดทุนตกวันละ7ล้านในกรณีที่ลดราคาลงแม้คาดว่าอาจทำให้มีผู้โดยสารเพิ่มขึ้นได้ประมาณการตัวเลขที่อาจต้องขาดทุนเพิ่มขึ้นเป็นวันละเท่าไหร่รวมทั้งปีละเท่าไหร่รัฐต้องชดเชยอย่างไรบ้าง 2ก็คือหากให้รัฐวิสาหกิจทั้งสองแห่งเป็นผู้แบกภาระในกรณีที่รัฐบาลอยากให้ลดราคาในอนาคตจะเกิดภาวะหนี้สะสมแบบขสมก.ที่รัฐบาลมาแล้วไปแต่ทิ้งหนี้ไว้กับรัฐวิสาหกิจหรือไม่ 3 นอกจากการลดราคาแล้วอาจารย์สมชัยบอกว่ารัฐบาลควรให้ความสำคัญต่อการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานลดต้นทุนแฝงที่เกินปกติในรัฐวิสาหกิจทั้งสองแห่งหากสามารถลดรายจ่ายเพิ่มรายได้การขาดทุนก็ย่อมที่จะลดลงนะครับและสุดท้ายอาจารย์สมชัยบอกว่ารัฐบาลควรกำหนดกรอบเวลาในการประเมินผลเช่น3เดือน6เดือนแล้วรายงานต่อประชาชนเพื่อดูว่าการดำเนินการดังกล่าวสมควรดำเนินการต่อหรือปรับเปลี่ยนให้มีราคาที่เหมาะสมแล้วก็ทิ้งท้ายว่าให้กำลังใจคุณสุริยะแต่ขอความโปร่งใสและความชัดเจนด้วยจะดียิ่งนะครับ